สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้กำลังเดินทางออกจากโพนทองนะครับ ไปที่เสลภูมิแล้วก็อำเภอเมืองยโสธรนะครับ ตอนนี้ฝน กะ รินเป็นสายธารน้อยๆ เป็นจุลุกจิกลิกน่ารักแอบเบลนะครับ อันนี้ก็ถนนก็สร้างอีกแล้ว นะครับ ทางอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตรงไปจะเป็นหนองพอกนะครับ ถ้าตรงไปจะเป็นหนองพอก ถ้าเลี้ยวไปทางนี้ก็ ไปร้อยเอ็ดก็ได้ ไปเสลภูมิก็ได้นะครับ ฮึบ ทางก็จะประมาณนี้นะครับ แถวโพนทองเฮ็ดดีแฮงครับถนน เอาแล้ว เริ่มสาดลงมาแล้วฝน เอิด เอิด สาดลงมาแล้ว เอิด วันนี้เรา ไป แจกบัตร หนังคายอ้อนะครับ ที่เมเจอร์โลตัส ยโสธรพี่น้องครับ วันนี้มี พบกับดารานะครับ กานต์ชัย วิไลศิลป์นะครับ ดาราหน้าท่าเท่านะครับ เราไปเจอกันเลยนะครับ อันนี้คือพ่อกานต์ชัยแกเหมารอบหนึ่ง เพิ่นหาหม่องลงบ่ได้ เพิ่นว่าเพิ่นอยากไปอั่นพิบูลพุ้นล่ะ แต่ว่ามันหั้งไกลแล้วว่าเนาะ เราบ่อยาก เราก็เฒ่าแล้วจั่งซี้นะ บ่มีคนขับรถซอยเรา ก็เลยไปเอาเป็นว่าเรามาใกล้ๆดีกว่า วันนี้ก็มาหลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี่สอหนุ่มทะเบียน หมอนุ้ย น้องปอมแปม น้องตัน พ่อกรรชัย น้องเบียร์ แต่งตัวสวยได้ไหมเนี่ย เป็นมาดาม นมสดโจโก้
มันบ่ทันยุบลง มันก็สิฟูๆจักหน่อย แล้วมันก็จะยุบลงอีก แต่ว่ามันหนาวมากเลยนะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำใหญ่นะ
ฮะ
ไม่ได้ทำใหญ่ บางคนอาจสิงงว่าทำไมทำแล้วถึงไม่ใหญ่ไม่อะไรเงี้ย หนูเป็นคนที่ทำงานแล้วเต้นด้วย ซึ่งมันต้องใช้ร่างกาย ขยับร่างกายตลอดเวลา มันก็เลยไม่ได้ทำนมใหญ่มาก มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละนี่ ไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้คือมันบวมเฉยๆ แต่มันยุบลงมันก็จะเล็กลงกว่านี้นิดนึง
เอามึงเห็นบ่
เพราะว่าตอนที่ไปหาหมอ หมอถามว่าทำอาชีพอะไร หมอก็เลยถาม เราก็บอกว่าเราเป็นแดนเซอร์ เต้นเป็นหลักอะไรเงี้ย หมอก็บอกว่า ชอบใหญ่ไหม หรือว่าชอบพอดีตัว หนูก็เลยบอกหมอว่าหนูชอบพอดีตัว หมอก็เลยว่า พอดีตัวก็ดีมันจะได้ไม่ปวดหลังเวลา ในอนาคต
เออ
เวลาเราเต้นเราอะไรมันก็จะได้ไม่ปวดหลังแกบอกเงี้ยมันไม่ปวดบ่าไม่ปวดหลัง ก็เลยบอกโอเคเอาหมอก็เลยให้ซา300 ซีซี
เออ
มันก็พอดีกับไซส์ปกติ แต่ว่าไซส์ปกติเรามันเนื้อนมมันไม่มีแล้ว ก็คือมันคอยมันเขินมันคอยหรือว่ามันย่านไหม
เออ เออ
เออมันย่าน มันบ่มีแปดนมแล้วเนาะ เราก็ลูกหนึ่งแล้วอะมันก็ไม่มีแล้วอ่ะ
เออ
เออผู้ลางคนเขาเจ้าอาจจะมีแน่แต่ว่าเฮาบ่มีเลยจังซี่แหม
เออ
ใช่หมอก็เลยให้มา300เราก็เลยเอาแค่นี้ไม่เอาใหญ่มาก เพราะว่าเนี่ยอนาคตมันก็แบบว่าเราก็ไม่ได้เป็นสาวไปหน้านะมันแก่ไปหนา
เออ
ก็เลยเอาแค่นี้แหละ ก็พอใจกับหมอเพิ่นให้มาส่ำนี้แต่ว่า เราเลือกหมอกับหมอที่ผ่าตัดหน้าอกเฉพาะทางเลยนะ ไม่ได้เป็นแบบหมอผ่าตัดดังดันยังเด้
อืม
เราเปิดเสริมหน้าอกอย่างเดียวนะคะ พี่น้องนะคะ กับคุณหมอณัฐพงศ์พุทธมณฑลสาย3
ลูกค้าหลายแฮง เพราะว่าผมไปนั่งเบิ่งเบิดมื้อ
แต่ว่าหมอรับแค่หกเคสต่อวันนะ หมอไม่รับเยอะนะ
หกหรือสี่
หก
หกว่ะ
แมนหมอสิรับคิวแรกแต่ตี 5พุ่น
เอาติ
แมน แต่ว่าเคยเห็นคลินิกอื่นเขารับแบบว่าผ่าตัดวันละ10กว่าคนเลยนะ
ปา
ไอต้องอึ้งนะเออแต่ว่า เราก็ไม่ได้เลือกแบบนั้นอะไรเงี้ย
แต่ว่าอันนี้ปลอดภัยเนาะ
เนี่ย
ที่นี่ปลอดภัยดี
เป็นแบบไม่ใช่ดมยาสลบนะทุกคน อันนี้เป็นแบบว่า ให้ยานอนหลับ แล้วก็เป็นฉีดยานอนหลับผ่านใส่น้ำเกลืออีกรอบหนึ่งอะไร
เออ เป็นวิธีที่ปลอดภัยและแกก็เป็นหมอ
ใช่เป็นหมอแบบ
เป็นหมอเฉพาะทางเลยแหละ
เนี่ย
เออ มันก็ปลอดภัยกว่า
คุณหมอก็จะถ้าสมมติว่าเราจะเอาใหญ่เกินตัว แล้วเนื้อเราไม่ได้หมอก็จะดุเรานิดนึงเพราะว่าหมอเน้นความปลอดภัย
เออ
หมอแกจะเน้นความปลอดภัย
เน้นความปลอดภัย
แกจะไม่ให้ใหญ่เกินไป
เออ
เออ แกจะเอาเท่าที่เนื้อมันรับได้อะไรเงี้ย บางคนแบบว่า พออยากได้ใหญ่เกินไปแล้วไม่ได้ดูเนื้อว่าเนื้อมันได้แค่ไหนมันก็คือจังเขาเฮ็ดดังทั่วไปเลย
เออ
ถ้ามันฝืนกันไปซิลิไอเนื้อมันก็จะบางอะไรเงี้ย ไอ้เคยเห็นว่าเวลาเขาเอาไฟส่องแล้วมันจะขึ้นเส้นเลือดนั่นไหม
เออ
เออแต่ว่าของหนูไม่เป็นแบบนั้นนะ หมอไม่ให้เป็นแบบนั้นเลยไม่ให้เอาแบบนั้นนะ
อืม
คือหมอจะเน้นความปลอดภัยของลูกค้าเป็นหลัก เดี๋ยวหมอทำดีแล้วก็แผลสวย
เออ
บ่เจ็บเด้บอกหอดว่าเจ็บบอกกับบ่เจ็บเด้ มันจะมีแค่ว่ามันจะเขาไม่ให้ยกแขนเนาะถ้าใช้แขนเยอะมันจะเจ็บจักแร้อะไรช่วงเนี้ย
เออ เออ
ใช่ก็พยายามดูแลตัวเองก็สิบ่ยกของหนัก เพราะว่าหมอก็บอกอยู่ว่าอย่าเฮ็ดแต่ว่าก็ไปฟันฟืนไปหยังไปยกน้ำอยู่
เออ
บ่ทันแล้วว่า
บ่ได้ บ่ได้บอกให้ไปเฮ็ด
แม่น
ขยันโพดซะขยัน ขยันหลาย
เนียนแต่ว่าเราก็ต้องดูหมอดีๆนะทุกคนเพราะว่ามันจะมีหลายเทคนิคหนึ่งผ่าตัดทางจักรเละ
เออ
สองเสริมใต้ราวนมแต่ว่ามันจะมีสองแบบ
เออ
แบบใต้กล้ามเนื้อกับเหนือกล้ามเนื้อ
เออ
อ่า
มันเป็นจั่งใด
แต่ ฮะ
ใต้กล้ามเนื้อเหนือกล้ามเนื้อจั่งใด
มันจะมีเนื้อกล้ามเนื้อเขาอยู่ทางหลังแปดนมไหม
อ๋อ
เออ มันจะมีกล้ามเนื้อ อยู่ใต้มันเวลาเขาใส่ไปเราเห็นเนี่ยเขาแบบว่าไข่ๆทรงธรรมชาติมันจะบอ มันจะไม่สวยโจโก้นะทุกคน
เออ
มันจะไม่ได้สวยโจโก้แบบนี้อันนี้มันก็คือยังไม่ยุบนะ
เออ
อันนี้ประมาณ12 วัน 12 วัน
เออ
12 วัน มันยังปกติมันจะเริ่มคล้อยลงตอนประมาณเดือนหนึ่ง ของหนูเลือกเป็นทรงธรรมชาติไม่ใช่ทรงพุ่ง
อืม
หนูไม่ชอบทรงพุ่งเพราะว่ามันจะดูเวลาเราแต่งตัวบางทีมันจะโป๊ไปใส่อะไรมันก็จะโป๊อะไรเงี้ยแต่ว่าเราเลือกแบบพอดีตัวมันก็
เออ
เซ็กซี่นิดนึงแต่ว่าไม่ถึงกับโป๊มากอะไรเงี้ย
เออ ก็ว่าเป็นตาเบิ่งอะเอ้าเฮ็ดให้มันเป็นตาเบิ่งกว่าเก่ามีเว้ามีนูนไป
เนี่ย ใช่แต่ว่าไม่ได้ทำให้มันสวดไม่ได้ทำให้มันแบบปุ้มเกินไปใช่
เออ เออบ่ให้มันใหญ่โพดมันเป็นตานั่นมันก็เป็นตาย้านโพดเนาะ
เนี่ย เหมือนหนูทำจมูกเหมือนกันก็ให้หมอเลือกทรงที่ไม่พุ่งเกินไปแล้วก็ ไม่เคินเนี่ยเคินมาอย่างก่อนนะ ไม่โด่งจนเกินไปอ่ะมันก็จะได้มาทรงนี้เลย
เออ ทรงธรรมชาติ
อ่าใช่
ก็คือเน้นธรรมชาติส่วนหลายถ้าทำอะไรก็ช่าง
เนี่ย
ให้มันคือ บ่ให้มันเกินไปน่ะไม่ให้มันสวยเกินไปไม่ให้มันเหมือนทำมากเกินไปจั่งซี้นะ
ใช่เอาแบบพอดีพอ
แม่น
สมมติว่าเราทำจมูกที่มันโด่งเกินไป หรือว่าพุ่งเกินไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็จะเบิ่งคือจังแบบมันแปลกไหมเฮารู้สึกว่ามันจะแข็ง
เออ
อ่าเฮารู้สึกว่าหนามันจะแข็งขนาดเฮาเสริมตอนนี้เฮารู้สึกว่าเออบางทีมันก็มีบางวันที่มันดูแปลกๆอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็เน้นให้มันธรรมชาติที่สุดก็คือให้มันรับ กับคางได้อะไรได้ให้มันนิดนึงสินะบ่คือบ่พุ่งอะไรจริงๆมันได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าหนูเอาแค่นี้
เออ เออเราก็เอาตามที่เราต้องการเพราะมันเป็นร่างกายเป็นรูปร่างเรา
<laughs> แม่น หมอว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งทุกวันนี้มันทันสมัยมากขึ้น
อืม
คนสิเน้นความปลอดภัยหลายขึ้นกว่าสมัยก่อน
แม่น อืม
สมัยก่อนก็คือถ้าฉันทำนมฉันก็ต้องไหนๆก็ทำแล้วทำใหญ่ๆไปเลยอะไรแบบเนี้ย
เออคิดง่ายๆเนาะ
แม่น
แต่เฮ็ดมาแล้วก็เสียดายนำคนน่ะ
วันนี้พอมันใหญ่มันมีปัญหาว่ามันมีปัญหาคือปวดหลังบางทีนมมันทำมาหมอทำดีแหละแต่ว่าเราเลือกที่มันจะทรงใหญ่เกินไปแล้วมันปวดหลังไง
เออ
เออมันปวดหลังหนึ่งสองก็ทำงานหนักไม่ได้อะไรเงี้ย
แม่น ลำบาก
ก็ต้องไปแกะออกเป็นพอทำไซส์ใหญ่มาเกินตัวพอเราจะไปแก้ เราก็ต้องไปตัดเนื้อออกอีก
เออ
ตัดเนื้อนมออกอีกเห็นไหมที่เขาตัดเป็นตัวที ตัวทีคว่ำอ่ะ
เออ
เออแบบนั้นล่ะ เพราะว่าเนื้อมัน เขาเรียกว่าอะไรนะเนื้อมันพอเวลาเขาจะเอาซิลิโคนใส่เนี่ยมันก็ต้องกวางก่อนให้มันเป็นโพรงก่อนดิเขาจังจะยัดซิลิโคนเข้าไปสินะ
เออ อืม
แต่ว่าหมอที่หนูทำอ่ะแกจะให้ซีซีที่มันพอดีตัวไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไป
เออ เออพอดีตัว
ใช่หมอจะเน้นพอดีตัว เท่าที่ไปดูคนไข้คุณหมอเขาจะ มีกลุ่มที่เฉพาะมีคนไข้ของเขาแล้วเขาก็จะมารีวิวว่าเออเป็นยังไงเพราะว่าหมอไม่ให้ใหญ่เกินไป
เออ แม่
อาจจะมีบางคนที่เนื้อรับได้เยอะกว่าวันที่ประเมินก็มีสมมุติว่าหมอให้300ใช่ไหม
เออ
พอวันจริงเนื้อเรามันอาจจะยืดได้อีกอะไรอย่างเงี้ย
มันก็จะให้เติม
แมนเพิ่นก็สิเพิ่มให้อีกสินะเพิ่นก็จะเป็น325อะไรประมาณเนี้ยไม่ได้เยอะมากแต่ว่าก็ยังเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงอะไรเงี้ย
เออ เออ เติมกันไปเนาะ
ใช่
ครับพี่น้องครับเราก็จะเดินทางไป
เลือกหมอดีๆ
เออ
ซิลิโคนทุกตัวมันดีหมด
เออ
ซิลิโคนทุกตัวมันดีหมดเพราะว่า เขาเรียกก่อนนะเพราะว่าถ้าไหนที่มันมียี่ห้อมีอะไรมันจะสแกนได้มันจะมีเลขจดทะเบียนมันก็จะมีเลขล็อตมาให้เราเราก็เช็คได้
เออ
สแกนได้อะไรเงี้ยของหนูมันเป็น อันนี้ซิลิโคนของหนูมันก็สแกนได้นะ
เออ
เป็นของแท้เนาะมันก็สแกนแบบสแกนได้
เออ
แล้วก็เนื้อเยื่อเนี่ยก็สแกนได้ แต่ว่าของนมเนี่ยมันพวกนี้มันซิลิโคนมาจากต่างประเทศเลย ผู้ใดโทรมาอีกนะ
เออ เอาพ้อกันคลิปต่อไปครับพ้อกันคลิปต่อไปไปพ้อกันอยู่เมเจอร์โลตัส
ฮัลโหล
ยโสธรครับสวัสดีครับ